คู่นี้ครับ22นะครับ track A 23นะครับ track B เบอร์22 track A นะครับทำเวลาไป 6.218 นะครับเบอร์23 track B ทำเวลาไป 6.566 ครับ ต่อไป API Tag นะครับ เบอร์18 track A ฟาวเบอร์ 18 track A ฟาวเบอร์ 11ทำเวลาไป 6.560 ครับ ใน เบอร์ 23 นะครับทำเวลาไป 6.428 นะครับเบอร์ 22ทำเวลาไป 6.239 Track A นะครับทำเวลาไป 6.336 ครับ track B ทำเวลาไป 6.207 ครับ 6.052 ครับคู่นี้ track A ฟาวไปกิน
น้ำมันเครื่องสำหรับรถมอเตอร์ไซค์4จังหวะ
6.659 ครับ track A track B ทำเวลา 6.22 โอ้โห 6.354 ครับ track A track B ทำเวลาไป 6.6 track A ทำเวลาไป 6.208 ก็โอ้โห track B ครับ 6.1